สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกัน อี พี ที่สามร้อยนะคะ อี พี ที่สามร้อยนะคะ เป็นคลิปของฉบับวันที่สิบห้าค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อี พี นี้ อี พี ที่สามร้อยนะคะ มีสองราคานะคะ มีสามร้อยและสี่ร้อยบาทค่ะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่ห้าสิบเจ็ดเป็นองค์ละสามร้อยบาทนะคะ และรายการที่ห้าสิบแปดถึงรายการที่หกสิบเป็นองค์ละสี่ร้อยบาทค่ะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางนะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกเก็บเงินปลายทางเพียงหนึ่งรายการนะคะ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าเก็บปลายทางสององค์ขึ้นไป แม่ค้าจะส่งให้ฟรีนะ โอนก็จะส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะโทรมาหรือแอดไลน์มานะคะ อย่าลืมแจ้ง อี พี ทุกครั้งนะคะ แจ้ง อี พี ทุกครั้งแล้วค่อยตามด้วยหมายเลของค์พระที่ลูกค้าชื่นชอบค่ะ สามารถขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สามารถขอรูปภาพหน้าหลังเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แอดไลน์กันมาได้เลยนะคะ พี่ๆนะ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่หนึ่งกันนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ พร้อมกล่องนะคะ เป็นแม่บุญเรือนค่ะ พระชุดพุทโธน้อยนะคะ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ ด้านหน้านะคะ ในกล่องจะมีสององค์นะคะ นี้องค์แรกนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลัง ด้านข้าง องค์ที่หนึ่งนะคะ ของในกล่องนะคะ ในกล่องจะมีสององค์นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สอง ด้านหน้าค่ะ ด้านหลัง ด้านข้าง องค์ที่สองนะคะ องค์ที่สองของใน ของในกล่องรายการที่หนึ่งนะ พร้อมกล่องนะคะ พี่ๆนะ ยกชุดไปเลยพร้อมกล่อง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่ง พร้อมกล่องนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะ แม่บุญเรือนค่ะ ชุดกรรมการนะคะ รายการที่สองแม่บุญเรือนนะคะ ชุดกรรมการนะคะ ยกกล่องไปเลยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สองนะคะ พี่ๆนะ องค์ที่หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญ นี่ค่ะ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง องค์ที่หนึ่งของรายการที่สอง ต่อไปนะคะ องค์ที่สองค่ะ องค์ที่สองค่ะ ด้านหน้า องค์ที่สองด้านหลัง องค์ที่สองนะคะ ของรายการที่สอง พร้อมกล่องไปเลยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สองนะคะ รายการนี้รายการที่สอง แม่บุญเรือนชุดกรรมการค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามเป็นพระคำหมากข้าวนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ ด้านหน้า รายการที่สามด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามนะคะ พระคำหมากข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ ด้านหน้า ด้านหลัง รายการที่สามนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่ รายการที่สี่นะคะ ด้านหน้าค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่สี่ รายการที่สี่ด้านหลัง รายการที่สี่ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ก้นค่ะ รายการที่สี่ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้า รายการที่ห้านะคะ เหรียญพ่อคูณค่ะ ด้านหน้า รายการที่ห้า เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ รายการที่ห้าด้านหลัง ปีสองห้าหนึ่งเก้า รายการนี้รายการที่ห้านะคะ รุ่นสร้างบารมีค่ะ รายการนี้รายการที่ห้าค่ะ ปีสองห้าหนึ่งเก้า ต่อไปนะคะ รายการที่หก รายการที่หกนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ลงยานะคะ รายการที่หกด้านหน้า รายการที่หกด้านหลัง รายการที่หกด้านข้าง รายการนี้รายการที่หกนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดพระปิดตาค่ะ ด้านหน้า รายการที่เจ็ดด้านหลัง รายการที่เจ็ดด้านข้าง รายการนี้รายการที่เจ็ดนะคะ พระปิดตา ต่อไปรายการที่แปด รายการที่แปดนะคะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่แปดเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ วัดดอนยายหอมค่ะ รายการที่แปดด้านหน้า รายการที่แปดด้านหลัง รายการที่แปดด้านข้าง รายการนี้รายการที่แปดนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่เก้า รายการที่เก้านะคะ พระเจ้าห้าพระองค์ค่ะ รายการที่เก้าด้านหน้า รายการที่เก้าด้านหลัง รายการที่เก้าด้านข้างค่ะ พระเจ้าห้าพระองค์นะคะ รายการที่เก้า ต่อไปนะคะ รายการที่สิบ รายการที่สิบนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รุ่นเจ้าสัวค่ะ ด้านหลัง หลวงพ่อเงินนะคะ บางคลาน รุ่นเจ้าสัวนะคะ ปีสองห้าสามหก รุ่นเจ้าสัวค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหน้า ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดด้านหน้าค่ะ พระปรมาจารย์นะคะ อมตะมหาเถระนะคะ รายการที่สิบนะคะ พระปรมาจารย์อมตะมหาเถระนะคะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่สิบด้านหลังนะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ ด้านหน้าเขาเขียนแบบนี้นะคะ ด้านหลัง วัดบ้านจานหลวงปู่หมุนนะคะ รายการที่สิบนะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ด้านหน้าค่ะ สิบเอ็ดด้านหลัง ด้านหลังเขียนว่าเสาห้านะคะ ปีสองห้าหกสามนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสอง สิบสองนะคะ เป็นเหรียญไซยิดวัดบางน้ำวนค่ะ เหรียญหล่อ รายการที่สิบสองนะคะ เหรียญหล่อวัดบางน้ำวนนะคะ เหรียญไซยิดนะคะ ด้านหน้าค่ะ เหรียญหล่อด้านหลัง เหรียญหล่อด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสาม สิบสามเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคงนะคะ เหรียญโมคคลาแบะหนุมานนะคะ ด้านหน้า สิบสามด้านหลังค่ะ สิบสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสี่ สิบสี่นะคะ ด้านหน้าค่ะ พญาครุฑสิบสี่ด้านหลัง สิบสี่ด้านข้าง ต่อไปนะคะ รายการที่สิบห้า สิบห้านะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านหน้า รายการที่สิบห้า สิบห้าด้านหลัง สิบห้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่สิบห้านะคะ สิบห้าก้นค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบหก สิบหกนะคะ ด้านหน้าค่ะ เป็นเหรียญฉลุนะคะ หลวงพ่อเดิมค่ะ รายการที่สิบหก สิบหกนะคะ เหรียญฉลุหลวงพ่อเดิมค่ะ รายการที่สิบหกด้านหน้า เหรียญฉลุหลวงพ่อเดิมค่ะ สิบหกด้านหน้าค่ะ สิบหกด้านหลัง วัดหนองโพนะคะ รายการที่สิบหก สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะ ด้านหน้ารายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ สามร้อยบาท ต่อไปนะคะ รายการที่สิบแปด สิบแปดนะคะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อพรหมรายการที่สิบแปด สิบแปดด้านหลัง หลวงพ่อพรหมรายการที่สิบแปดค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเก้า สิบเก้าด้านหน้าค่ะ เป็นเหรียญฉลุนะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ ด้านหน้า รายการนี้รายการที่สิบเก้านะคะ ด้านหน้าค่ะ สิบเก้าด้านหลัง เหรียญฉลุนะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า รายการนี้รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเป็นพระมเหสวนค่ะ รายการที่ยี่สิบด้านหน้า ยี่สิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระมเหสวนค่ะ รายการที่ยี่สิบ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญพระปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะ ยี่สิบเอ็ดด้านหน้า ยี่สิบเอ็ดด้านหลัง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสองนะคะ เหรียญชินราชค่ะ ยี่สิบสองด้านหน้า ยี่สิบสองด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะ รายการที่ยี่สิบสามเป็นพระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะ ยี่สิบสามด้านหน้าค่ะ ยี่สิบสามด้านหลัง พระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะ รายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะคะ พระสมเด็จค่ะด้านหน้า รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ พระสมเด็จ ยี่สิบสี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ รายการที่ยี่สิบห้าด้านหน้า เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ ยี่สิบห้าด้านหน้าค่ะ ยี่สิบห้าด้านหลัง รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เหรียญหล่อวัดบ้านแหลม ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระคำหมากข้าวนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ ด้านหน้า ยี่สิบหกด้านหน้าค่ะ ยี่สิบหกด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหกเป็นพระคำหมากข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ รายการที่ยี่สิบหก ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดด้านหน้าค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่ยี่สิบเจ็ดด้านหน้า ยี่สิบเจ็ดด้านหน้าค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ยี่สิบเจ็ดด้านหลัง ปีสองสี่เก้าเจ็ด รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเป็นแม่ชีบุญเรือนค่ะ ด้านหน้ารายการที่ยี่สิบแปดด้านหน้าค่ะ ยี่สิบแปดด้านหลัง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบแปด ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าด้านหน้าค่ะ เป็นเต่านะคะ รายการที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบค่ะ สามสิบด้านหน้า สามสิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบนะคะ สามสิบเป็นสมเด็จโตนะคะ ด้านหน้าค่ะ สามสิบด้านหลัง รายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดนะคะ เหรียญฉลุนะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ สามสิบเอ็ดด้านหน้า สามสิบเอ็ดด้านหลังค่ะ รายการนี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบสอง สามสองเหรียญหล่อหลวงพ่อไปค่ะ รายการที่สามสิบสองด้านหน้า สามสิบสองเหรียญหล่อหลวงพ่อไปค่ะ ด้านหน้าค่ะ สามสองด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสาม สามสิบสามด้านหน้าค่ะ สามสิบสามด้านหลัง เหรียญหลวงพ่อรวยค่ะ รายการที่สามสิบสามวัดตะโก รายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบสี่ สามสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษค่ะ รายการนี้รายการที่สามสิบสี่นะคะ ด้านหน้า สามสี่ด้านหลัง ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบห้าค่ะ สามสิบห้าพระสมเด็จค่ะ ด้านหน้า รายการที่สามสิบห้าด้านหน้าค่ะ พระสมเด็จค่ะ รายการที่สามสิบห้า สามห้าด้านหลังค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบหก สามหกด้านหน้าค่ะ พระสมเด็จค่ะ รายการที่สามสิบหกค่ะ สามหกพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง รายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ด สามเจ็ดนะคะ ปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดด้านหน้า สามเจ็ดด้านหลังค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบแปด สามแปดเป็นพระพุทธชินราชค่ะ รายการที่สามสิบแปดด้านหน้า สามแปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้า สามเก้าด้านหน้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ รายการที่สามสิบเก้าด้านหน้า สามเก้าด้านหลัง ปีสองสี่แปดสี่ค่ะ สามเก้า ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบค่ะ สี่สิบ ด้านหน้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันค่ะ รายการที่สี่สิบ สี่สิบ ด้านหลัง สี่สิบ ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด ด้านหน้าค่ะ สี่สิบเอ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ สี่สิบเอ็ด จะเป็นเหรียญเสมา ยี่สิบห้า ศตวรรษค่ะ ด้านหน้า รายการที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด ด้านหลังค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสอง สี่สิบสอง พระไม่ทราบที่นะคะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่สี่สิบสอง สี่สอง ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบสองนะคะ พระไม่ทราบที่ ต่อไปรายการที่สี่สิบสาม สี่สิบสาม พระปิดตาค่ะ ด้านหน้า สี่สาม ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบสามนะคะ พระปิดตานะคะ รายการนี้รายการที่สี่สิบสาม ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ พระไม่ทราบที่ค่ะ สี่สี่ ด้านหลัง สี่สิบสี่ ด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบห้า สี่สิบห้า นะคะ ด้านหน้าค่ะ แม่ชีบุญเรือนค่ะ รายการที่สี่สิบห้า ด้านหน้า สี่สิบห้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบหก สี่สิบหก นะคะ หลวงพ่อพรหมค่ะ รายการที่สี่สิบหก ด้านหน้า สี่หก ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่สิบหกค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด พระนอนค่ะ ด้านหลังค่ะ รายการที่สี่สิบเจ็ด ด้านหน้า สี่สิบเจ็ด ด้านหลังค่ะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบแปด สี่สิบแปด นะคะ เหรียญหลวงพ่อแช่มค่ะ รายการที่สี่สิบแปด ด้านหน้า ปีสองสี่แปดหก สี่สิบแปด ด้านหลัง สี่แปด ด้านข้าง รายการที่สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าเหรียญพ่อคล้ายค่ะ สี่สิบเก้าด้านหน้า สี่เก้าด้านหลัง สี่เก้าด้านข้าง รายการนี้รายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้าสิบ ห้าสิบเหรียญหล่อพ่อคงนะคะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่ห้าสิบเหรียญหล่อหลวงพ่อคง เหรียญโมคคาลาหนุมาน ด้านหลังค่ะ ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดเป็นเหรียญลงยาหลวงปู่โต๊ะค่ะ ด้านหน้า ห้าสิบเอ็ดด้านหลัง ปีสองห้าหนึ่งเก้า ห้าสิบเอ็ดด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสอง ห้าสิบสองเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ ห้าสิบสองด้านหน้า ห้าสองด้านหลัง ห้าสองด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบสองค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมห้าสิบสอง ต่อไปรายการที่ห้าสิบสาม ห้าสิบสามด้านหน้าค่ะ ห้าสามด้านหลัง เหรียญหลวงปู่หมุน ห้าสามด้านข้าง รายการนี้รายการที่ห้าสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ ห้าสิบสี่ด้านหน้าเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่เหรียญหลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ห้าสิบสี่ สี่ร้อยบาท ห้าสี่ด้านหลัง ต่อไปนะคะ รายการที่ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าพระปิดตาค่ะ ห้าสิบห้าพระปิดตานะคะ ด้านหน้า อันนี้สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้าสิบห้านะคะ ด้านหลัง พอดีแม่ค้าวางผิดนะคะ นี้รายการที่ห้าสิบห้านะคะ สามร้อยบาท ต่อไปรายการที่ห้าสิบหก ห้าสิบหกนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ห้าสิบหกด้านหน้า ห้าสิบหกนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ ห้าสิบหกด้านหน้าค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ห้าหกด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าสิบหกนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ รายการที่ห้าสิบหก ต่อไปนะคะ รายการที่ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหก สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ด เหรียญหลวงพ่อกั่นค่ะ ห้าสิบเจ็ด เหรียญหลวงพ่อกั่นลงยานะคะ หน้ากากสีทอง ห้าสิบเจ็ด ด้านหน้า ห้าเจ็ด ด้านหลังนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ รายการที่ห้าสิบเจ็ด ต่อไปรายการที่ห้าสิบแปดค่ะ เหรียญพ่อคูณ ห้าสิบแปด ด้านหน้า ห้าสิบแปด เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ด้านหลัง ปีสองห้าหนึ่งเก้าค่ะ สี่ร้อยบาท รายการที่ห้าสิบแปดค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเก้านะคะ ห้าสิบเก้า เหรียญล้อห้าค่ะ ห้าเก้า ด้านหน้า สี่ร้อยบาทค่ะ เหรียญล้อห้านะคะ รายการที่ห้าสิบเก้า ด้านหลัง รายการที่ห้าสิบเก้านะคะ จริงๆแล้วมีครบนะคะ หกสิบ รายการนะคะ แต่พอดีแม่ค้าอาจจะพูดผิดตอนไหนสักอย่างนะคะ ก็เลยถึงรายการที่ห้าสิบเก้านะคะ อาจจะพูดผิดตั้งแต่ตอนต้นเลย แต่จริงๆแล้วมีหกสิบรายการ ลูกค้าก็สามารถบอกหมายเลขตามที่แม่ค้าบอกได้เลยนะคะ รายการที่ห้าสิบเก้านะคะ เหรียญล้อห้าค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันครบแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ โทรมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางนะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกเก็บเงินปลายทางเพียงหนึ่งรายการนะคะ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทางสององค์ขึ้นไปแม่ค้าจะส่งให้ฟรีนะ โอนก็จะส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้าค่ะ ไว้เจอกันใหม่กับ อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ